คนที่แบบเขาไม่เข้าใจหลักการหรือไม่เข้าใจจักรวาลเนี่ยก็จะถามว่าแล้วทำไมสิ่งนี้มันต้องเกิดขึ้นกับชีวิตฉันด้วยฉันต้องทำยังไงอ่ะเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันต้องการทำไมฉันโชคร้ายจังเลยเห็นไหมเขาทำอะไรอยู่เขาสู้กับกระแสเขาโกรธเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามแผนเขาก็กังวลเมื่อเส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเขาหมดพลังพยายามบังคับโลกให้เป็นไปตามใจของตัวเองในทางตรงกันข้ามคนที่เข้าใจความเป็นไปของจักรวาลและชีวิตก็จะถามว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้ฉันเติบโตได้ยังไงฉันจะเติบโตจากสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยังไงฉันจะใช้สิ่งที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์ได้ยังไงพวกเขาไอ้กระแสพลังยิ่งใหญ่พวกเขาเรียนรู้จากทุกสถานการณ์แม้กระทั่งจากความล้มเหลวเขาเชื่อว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาตัวพวกเขาไม่ใช่ทำลายพวกเขาเขาเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้เป็นศัตรูแต่เป็นครูไม่ได้มาเพื่อเตะตัดขาแต่มาเพื่อให้เรียนรู้ ราล์ฟ วอลโด เอเมอร์สันกล่าวว่าชีวิตคือกระแสแห่งพลังมันจะพาเราไปข้างหน้าเสมอหากเราไม่กลัวและก้าวตามไปกับมันโปรดฟังอีกครั้งอันนี้มันดีมากเลยชีวิตเนี่ยเปรียบเหมือนกระแสแห่งพลังงานเป็นเป็นกระแสพลังงานเหมือนกระแสน้ำก็ได้ที่จะพาเราไปข้างหน้าเสมอแต่มีข้อแม้ว่าเราไปข้างหน้าได้เราต้องไม่กลัวและก็ก้าวตามไปกับมันคือไม่ต่อสู้กับกระแสน้ำไม่ว่ายทวนน้ำแทนที่จะสู้กับกระแสน้ำเที่ยวในมหาสมุทรจงโต้คลื่นและใช้พลังของมันเพื่อพาให้ท่านไปไกลขึ้น